สวัสดียามเย็นครับ คลิปนี้พามาดูคนล้างรถคนใหม่ครับ นี่เอ้ยล้างดีๆหน่อย เนี่ยล้างรถคุณครูดีๆนะ เออ แจ๋ว เอา โอ้นึกว่าใคร
ใช่ธรรมดานะเนี่ย เอาคนเด่นมนคนดังมาล้างรถให้
โอ้ดังตรงไหนอะ ดังตรงไหน
<laughs> ใช่ไหม
นี
ยังไม่ดังใช่ไหม
่ ดีมากดีมากนี่ นี่คือเอ่อ ผมวันนี้ผมเลี้ยงน้ำชาก็เลยค่าตอบแทนก็ต้องล้างรถให้
ใช่ไหม
ครับ ดีมากโอ้ดีเลยไม่ต้องไปล้างอัดฉีดเลยทีนี้เดี๋ยวเสร็จคันนี้เดี๋ยวล้างดีแม็กต่อนะ
ฮะ
ล้างดีแม็กต่อ
ไอ้มันเกี่ยวกันไหมอะ
ฮะ
เข้ากันไหมอะ
ดีแม็กยังไม่ได้ล้างเลยฉีดน้ำไว้เฉยๆเมื่อกี้
ใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวล้างดีแม็กต่อเลย
ดีแม็กโลกไทยอ่ะ
รถผมนี่แหละ
ผมเอาใจครูเอนะ
ฮะ
ผมเอาใจครูเอนะ
อ้าว ผมเป็นคนเลี้ยงน้ำชาเลย
ไม่ ครูเอเป็นคนโอนเงินให้เมื่อกี้อ่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวยังไงครูเอบอกเมื่อกี้
เอาล้างไปล้างไปอย่ามัวแต่คุย
<laughs> ครูเอบอกเมื่อกี้ว่าหนูเป็นคนโอนเงินให้นะเมื่อกี้
โอนให้ใคร
ก็โอนให้เสีย แล้วผมต้องจะเป็นมาล้างรถไง
คนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลย
ตรวจสอบได้
ผมเอาเงินในกระเป๋าผมไปซื้อ
ใช่ไหม
ครับ
อ้าวแปลว่าผมเป็นคนโกหกตอแหลอย่างนั้น
อืมใช่
ผมเป็นคนอย่างนั้นนะ
ครับ
ตายตายตาย ตายเลยเนี่ย
เอาล้างล้างอย่าเพิ่งตาย
ขอโทษครับ
อย่าเพิ่งตาย โอ้ ตายเลยเนี่ยทำบาปคนมีอายุกว่าด้วยเนี่ย ใช้มาล้างรถเนี่ย
โอ้ยเรื่อง
แต่ไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
มันไม่เกี่ยวหรอกมันขึ้นอยู่กับว่า
ครับผม ครับ
เออ
คนขยันครับผม
มันขึ้นอยู่กับว่า เกเนี่ย ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินครับ เกทำทุกอย่างเพื่อที่ได้เงิน
เดี๋ยว แรงหรือเปล่า
เอา ผมบุญจริงเนาะ
แรงไหมไม่แรงหรอกเนาะ
แล้วพี่จะทำอะไรถ้าไม่ทำเอาเงิน
ครับผมครับครับเข้าใจอยู่
อืมคนเราทำงานก็ต้องเอาเงินดิ
เข้าใจครับเข้าใจอยู่ครับ
เออ หรือว่าจะทำเอาหน้า ฮะ ถ้าทำเอาหน้าก็โอเค
ผมผมหาคำตอบที่จะตอบคุณไม่ได้เลย
ถ้าทำเอาหน้าผมจัดให้
ใช่ไหม
ครับ
อ๋อคนเราอ่ะ ก็หลายอย่างเนาะ
อืม
คนทำมาหน้ากับคนทำอะไรนะเมื่อกี้อะ ฮะ
ทำเอาหน้ากับทำเอาเงิน
ทำทำทำมาหน้ากับทำเอาเงิน
ครับ
อ๋อ
มีแต่ฝุ่นเลยครับอ๋อ ต้องต้องฉีดน้ำก่อนใช่ไหม
ครับผม
ทำไมอ่ะ
ก็ ถ้างั้นมันจะด่างครับ
อ๋อมันจะด่าง
ครับ
ผมรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งไม่ได้อยู่นะครับเดี๋ยวคุยกับ เอฟ ซี ก่อน ไม่ไม่อยู่ โอ้ ถูกเลขเอ่อถูกเลขต้นโพจานชูนี่นะ เยอะ หนึ่งสามสอง อืม ครับ นะ ฝนไม่ตกหรอกช่วงนี้ก็ใส่วางท่ออยู่ครับ เดี๋ยวพี่โอนมาอ่าเลขนี้ได้กสิกร ครับ ศูนย์แปดเจ็ด สามหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ห้าห้า ไม่อันนี้เป็นกสิกรเลยของผมเลย ครับ ใช่ครับเลขบัญชีครับ อ่าเกรียงศักดิ์จารัตน์ ครับ ได้ครับ ได้ได้ครับพี่ครับ ขอบขอบคุณมากครับครับผมครับครับสวัสดีครับ พี่
ครับ
มันดังอะไร ฮะ
มันดังมันเตือน
เตือนอะไร
อย่าถูมันแรง
อ๋อพี่
ครับ
เอฟ ซี เขาถูกหวย
อ่ะถูกหวยแล้วเป็นไงครับ
เขาถูกหวยต้นโพจันชูอ่ะ
เออ
เอ่อแล้วเขาจะโอนเงินมาให้
ก็โอนเงินมาให้ใครอ่ะ
<coughs> โอนเงินมาให้จานชู
โอนเงินให้อาจารย์ชูแล้ว
หนึ่งหนึ่งพันบาท
ทำไมไม่โทรหาอาจารย์ชู
เขาไม่มีเบอร์
ไม่มีเบอร์
ครับ
ครับ
เขาให้จานชูหนึ่งพันบาท
ครับ
แล้วก็ ให้ทีมงานหนึ่งพันบาท
อ๋อ
เขาโอนมาสองพัน
ครับ
อู้ สุดยอดเลยอะ
สุดยอด
ถูกหวยเสยเลยต้นโพ นี่ สุดยอดเลยครับมีใครถูกบ้างไหมเนาะหวยต้นโพจานชูนี่ มีใครตามบ้างมั้เนาะ เดี๋ยวผมไปฉีดน้ำก่อนดีกว่าปล่อยน้ำให้มันทิ้ง มันไหลทิ้งเนี่ยโอ้ยอาจารย์ชายเนี่ย ทำไม ปล่อยน้ำผมให้ไหลทิ้งอย่างนี้ฮะ พรุ่งนี้ตอนเย็นจะไปบุรีรัมย์ครับ ผมจะไปบุรีรัมย์เด้อพี่พรุ่งนี้ตอนเย็นอ่ะ ใช่
ครับ มีคนขับแล้วจะไปดูอะไร
พาลูกไปเรียนพิเศษ แจ๋วพี่ยังไม่ได้ถูล้อแม็กเลย
เนี่ย
ฮะ
มาดูแล้วทำไมต้องพูดก่อนล่ะ
ฮะ ว้าย
ต้องพูดทำไม
พี่มานี่
ฮะ
มาดูตรงนี้ เนี่ยมันด่างเนี่ยถูยังไม่ถูกถูยังไม่ถูกเนี่ย
ผมเข้าใจอยู่รถมันสะอาดแต่ตอนที่เช็ด
เอ๊ะ มาถูตรงนี้ก่อน
มันไม่สะอาดแต่ตอนล้างมันสะอาดแต่ตอนเช็ด
ไม่ใช่มันต้องถูให้มันสะอาดดิ ตรงนี้มีด่างไหมฝั่งนี้มีด่างไหม นี่ไงนี่ไง นี่ไง
โอ้เขาสะอาดแต่ตอนเช็ด ตอนเช็ดเก็บงานนู่น
อืมไม่ใช่หรอกเนี่ยเนี่ย ถูไม่ครบเลยนี่ เอาถูยางให้ดำๆเลยนะ
เขาสะอาดแต่ตอนเช็ด
นี่มาถูตัวนี้ด้วยมาถูตัวนี้ด้วย นี่ครับร่วมด้วยช่วยกันครับจะได้เสร็จเร็วๆเดี๋ยวน้ำชามันจะไม่เย็นก่อน โอ้ตรงนี้ไม่ได้ถูเลยนี่ นี่ตรงเลดนี่ เห็นไหมนี่ พี่ ตรงเลดยังไม่ได้ถูเลยข้างหน้านี่
เขาสะอาดแต่ตอนเช็ดตอนเก็บงาน
อะไรมาสะอาดตอนเช็ดยังไงเนี่ย
โอ
โอ้้ มันก็ต้องสะอาดตอนล้างเลยมันสะอาดตอนเช็ดได้ยังไง
เนี่ย นี่แหละไอเวลาขุดสระแล้วไอเขาขุดยังไม่เป็นรูปเป็นร่างก็ไปติเขาอย่างนี้เลย พอเขาล้างไปล้างมาเดี๋ยวเขาก็เริ่มเก็บงานตรงไหนที่มันด่างตรงไหนที่มัน
อ๋ออย่างนั้นดิ
เอ อ
อ๋อ
อะไร
อันนี้ฉีดน้ำแล้วรู้แล้วใช่ไหมว่าตรงไหนมันด่างใช่ไหม
ใช่
พี่ก็รู้ว่าเหยียบเหยียบสายผมทำไมนี่
แล้วเขาก็เก็บงานอีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ โอนเงินมาให้ครับ ถูกเลขถูกเลข ต้นโพต้นโพ อุ้ยถูยางก็ไม่ไม่ไม่สะอาดเลยเนี่ย ยังมีคราบดินอยู่เลยไหม โอ้ ตายสิ
หวา ทำให้เดี๋ยวผมเสียเนาะ
ฮะ
ทำให้เดี๋ยวผมเสียเนาะ
แก้ว
ล้างรถเขาล้างเขาฉีดตรงไหนที่มันด่างเดี๋ยวเขาก็จะตามเก็บอีกรอบหนึ่ง
อ่าตามเก็บเลยดูดิตรงไหนด่างเอาไปดูดิ
เออ
สวยงาม ผมถามหน่อยรถตัวเองนี่เคยล้างแบบนี้ไหม
ไหน
รถตัวเองอ่ะ
ผมล้าง
เคยเคยล้างแบบนี้ไหม
ล้างล้างล้าง ล้าง
อู้หอมสองทีแท้
รถเองอ่ะผมล้างเป็นชั่วโมงอ่ะ
เนี่ย
ใช่
โอ้ยตรงนี้ถูยังไม่ถูกเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
คือล้างไงพี่ล้างเป็นชั่ว
พี่ พี่ดูหน่อยดิเนี่ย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 
คือล้างเป็นชั่วโมงได้ล้างแล้วก็ ถูแล้วก็ล้าง
นี่นี่นี่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่
เช็ด
นี่ดาวอยู่นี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 ่
ก็นั่นแหละแล้วก็เช็ดไปเรื่อยแหละแต่คนถือกล้องติก็ติไปงั้นแหละ
นี่ มีโมโหมีขึ้นเสียง
แล้วให้ล้างตัวเองน่ะมันจะสะอาดไหม
สะอาด ถ้าผมล้างอ่ะสะอาดกว่านี้อีก
ใช่ไหม
ครับ
แล้วทำไมไม่ล้าง
อ๋อก็พี่ล้างแล้วผมจะมาล้างทำไม
โอ้ย อาใจเย็นครับใจเย็น อย่าเพิ่งติอย่าเพิ่งติ
ผมมัน
โอ้
อย่าไปว่าแกด้วยเพราะว่าแก
ดู เปียกหมด อะไรอะไรแกอะไร
อย่าไปว่าแก
แกอะไร
แกเกแล้ว
แกอะไรแกอะไรพูดให้จบ
แกเกแล้ว นี่นี่นี่ข้างหน้านี่
ก็ใช่ไหม
ครับ นั่นแหละ เออนี่ข้างบนเห็นไหมนี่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 ตาเนี่ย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  อืมพอพอ
ผมไปอยู่ นวนครขับรถพระ
ตรงนี้พี่ตรงนี้นี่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 เห็นไหมนี่ นี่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 ขอบขอบล้อ เออละ แจ๋ว มึง สะอาดหรือยัง
อยู่มันต้องไปเช็ดอีกรอบนึง
ไปเช็ดผ้าชามวยใช่ไหม
ใช่ ว่า สะอาดไหมยังมันต้องเช็ดเก็บอีกรอบนึง
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ตรงนี้ไหนเอาที่ผมบอกอะเช็ดหรือยังนี่ ตรงเนี้ย
เสร็จแล้ว